สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกเพชรยินดีนะครับจากเวทีมวยราชดำเนิน ถ่ายทอดสดทางช่อง True for You นะครับวันนี้มวยเลื่อนมาต่อยเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ช่วง ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามโปรแกรมนั้นคู่แรกก็จะเป็นมังกรหยกเทศบาลเขาบางแกรกพบกับทางด้านศิวราชพอหลักบุญ พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ คู่ที่สองก็จะเป็นปลายฟ้าสอแสงชัยพบกับทางด้านเล็กซัด รถสวยจ่าเจตหรือเจ้าศักดิ์นรินทร์รถสวยจ่าเจต พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดปอนด์ คู่ที่สามก็จะเป็นกัปตันทีมออโต้อาวันมวยไทยพบกับทางด้านโฟวินมรัตนบัณฑิต พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ และคู่เอกของรายการช่วงแรกนี้ก็จะเป็นเพชรสองแสงเพชรเจริญวิทย์เปิดโอกาสให้ทางด้านสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้แก้มืออีกครั้งพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ นี่เป็นรายการมวยช่วงแรกในวันนี้นะครับ ต่อไป มาดูน้ำหนักนะครับคู่แรกนั้นมังกรหยกเทศบาลเขาบางแกรก มา หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสาม ลดไป ศูนย์จุดสาม นะครับ ส่วนคู่ชกก็คือเจ้าศิวราชพอหลักบุญ มา หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสาม เช่นเดียวกันลดไป ศูนย์จุดสาม คู่นี้ลดคนละ ศูนย์จุดสาม นะครับ คู่ที่สองปลายฟ้าสอแสงชัยเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเก้า ขาดไป ศูนย์จุดหนึ่ง น้ำหนักมาขาดนะครับส่วนเจ้าศักดิ์นรินทร์หรือเจ้าเล็กซัด มาหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ครับลดไปปอนด์หนึ่ง คู่รองคู่เอกของรายการนะครับกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์มาหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ทวีกัด ส่วนโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์มา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสี่ ลดไป ศูนย์จุดสี่ คู่เอกของรายการนะครับเพชรส่องแสงมา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหนึ่ง ลดไป หนึ่งจุดหนึ่ง ส่วนทางด้านสิงห์เพชรมา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดห้า ลดไป หนึ่งจุดห้า นะครับนี่เป็นน้ำหนักมวยเมื่อเช้า ต่อไปมาดูราคาเรทนะครับคู่แรกนั้นนะครับมังกรหยกกับศิวราชนะครับศิวราชเป็นต่อสิบเก้า ศิวราชเป็นต่อสิบเก้าปลายฟ้าซอแสงชัยกับเล็กซัดนะครับ ให้ทางด้านปลายฟ้าเป็นต่อห้าสี่ ปลายฟ้าเป็นต่อห้าสี่นะครับ กัปตันทีมกับโฟวินนะครับกัปตันทีมเป็นต่อห้าสี่ กัปตันทีมเป็นต่อห้าสี่เพชรส่องแสงกับสิงห์เพชร เพชรส่องแสงเป็นต่อห้าสี่จะไหลไปสิบเอ็ดแปดแล้วนะครับนี่เป็นราคาเรทประจำวันนี้ครับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ เอส พี เค สองสี่ หลายพักยกระบบอัตโนมัติสิ่งดีๆที่ผมอยากแนะนำ มีราคาเรทเปิดมาก่อนวันชกสองวันสามวัน ราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนัก ราคาเรทไหลต่อไหลรองไปทางไหน เราเข้าไปดูเราเข้าไปตรวจสอบได้ด้วยตนเอง ไม่มีใครหลอกเราได้ ราคาเรทเปิดมาก่อนวันชกช่องเจ็ดสีช่องสามช่องหลักๆนะครับเปิดมาก่อนวันชกสองวันสามวัน เราเข้าไปดูเราเข้าไปเก็บข้อมูลไว้ นำมาพิจารณานำมาเป็นเครื่องตัดสินใจ ในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่ต้องไปเสียค่าเปิด user สองร้อย สามร้อยนะครับที่นี่ฟรี บางท่านอยากดูราคาเรทอยากฟังราคาเรทที่ตรงนี้ฟรีครับสมัครแล้วเข้าไปดูได้เลย และก็ราคาร้อยละบาทสองร้อยละบาทที่นี่เปิดให้เราได้ออกตัวบางทุน ใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ เอส พี เค สองสี่ ที่เราจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงิน เอส พี เค สองสี่ สิ่งดีๆที่ผมแนะนำให้แฟนคลับเข้าไปสมัครเข้าไปสัมผัสกันนะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้นมังกรหยกกับทางด้านศิวราช มังกรหยกสูงยาวแข้งขวาเนียนแต่ว่าการผ่านมวยน้อยกระดูกน้อย น้ำอดน้ำทนเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับปลายปลายชอบเหี่ยวเป็นมวยที่ขยันออกอาวุธก็จริงแต่ว่าเหี่ยว ศิวราชนี่แข้งเนียนหมัดหนักศอกคม ผมมองว่าความมั่นคงดูดีกว่าวันนี้เปิดหัวมาเป็นต่อแค่สิบเก้า น่าติดตามมากครับ ผมมองว่าท้ายๆเอาอยู่แน่นอนต้นๆอาจจะเบียดแต่ว่าปลายๆดีกว่าเยอะ คู่นี้ ลุ้นนับน็อกได้ด้วยนะครับผมชอบไปที่ศิวราชพอหลักบุญเปิดหัวมาทำทุนเลยนะครับ คู่ที่สองปลายฟ้าสอแสงชัยพบกับทางด้านเล็กซัส รถสวยจ่าเจตสายพลิ้วนะครับ เจ้าปลายฟ้าเนี่ยจากร้อยเอ็ดตัวนี้สูงยาวแข้งเนียนอาวุธหลากหลาย เรทเปิดมาเป็นต่อห้าสี่เล็กซัสเนี่ย ซ้อมอยู่ที่ รถสวยจ่าเจตสายพลิ้วมวยจากอุบล ตัวนี้แข็งแกร่งทุกลูกนะครับเข่าในเดินจับเดินตีมีขวางหน้าดันแทง บูทรหดสู้ดีมากวันนี้เรทเปิดมาเป็นรองหน้ารองมากครับ คู่ที่สองรองไปที่เล็กซัสรถสวยจ่าเจตเล่นระวังหน่อยนะครับคู่นี้ หนักแรงด้วยกันคมด้วยกันใครพลาดเป็นหล่น มีโอกาสนับน็อกถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมวยคู่ที่สองรายการวันนี้ ผมชอบไปที่เล็กซัสรถสวยจ่าเจตสายพริ้ว คู่รองคู่เอกของรายการวันนี้นะครับกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์ กัปตันทีมออโต้อาวันมวยไทยนะครับลูกชายของไทยแลนด์ปิ่นสินชัย ส่วนคู่ชกก็คือโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์โฟวินมรัตนบัณฑิต ลูกชายของเจริญทรัพย์เขตบ้านช่องนะครับคู่นี้เป็นลูกไม้หล่นใต้ต้นทั้งคู่ กัปตันทีมไฟนี้เนี่ยไปซ้อมอยู่ที่เชียงใหม่กับคุณพ่อนะครับ ซ้ายเนียนหนักแรง กระดูกการผ่านมวยก็ใกล้เคียงกัน โฟวินนี่ก็ฉลาดหลักเหลี่ยมดีแต่ว่าผมมองว่าความมั่นคงเนี่ยเป็นรอง ผมชอบไปที่กัปตันทีมออโต้อาวันมวยไทย วันนี้น่าติดตามครับท้ายๆน่าจะเอาอยู่ คู่เอกของรายการวันนี้เพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์กับสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้นะครับเพชรส่องแสงจากสารคามไฟก่อนไฟก่อนเนี่ยเคยเบียดชนะมา เพชรส่องแสงได้สูงได้ใหญ่ กระดูกการผ่านมวยใกล้เคียงกัน เรทเปิดมาให้ทางด้านเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์ซึ่งเคยชนะมาเป็นต่อ ห้าสี่ จะไหลไป สิบเอ็ดแปด คู่นี้ไม่ห่างคนต่อมีโอกาสเสียน้ำ ลงทุนรองไปที่สิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ แพ้ชนะมีโอกาสได้ออกตัวบังทุน ผมชอบไปที่สิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้วันนี้เป็นมวยหน้ารองอีกคู่นะครับ สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับคู่แรกนั้นชอบไปที่ศิวราชพอหลักบุญ หนักแรงแข็งแกร่ง ปลายปลายดีกว่ามั่นคงกว่าวันนี้เข้าไปก่อนได้เปรียบ คู่ที่สองรองไปที่เล็กซัสรถสวยจ่าเจต ผมมองว่าเขาในแข็งแกร่งขวางหน้าดันแทง ปลายปลายก็แกร่งหน้าลงทุนรองมากครับมีโอกาสพลิกมาเป็นต่อเป็นต่อแล้วก็ออกตัวบางทุนเอานะครับชอบไปที่เล็กซัส รถสวยจ่าเจตสายพลิ้วนักชกจากคูบล คู่รองเวกรายการวันนี้ชอบไปที่กัปตันทีมออโต้อาวันมวยไทย วันนี้น่าจะมาแจ้งเกิดได้มั่นคงกว่า รุนแรง น่าติดตามครับและคู่เอกของรายการวันนี้ลงตัวรองไปที่สิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ ถึงจะเคยแพ้มาแต่วันนี้วางเกมวางแผนกันชกดีๆน่าจะเบียดผ่านได้ท้ายแก้มือได้สำเร็จ ท้ายนี้ก็กราบขอบพระคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอด ร่วมคอมเมนต์ร่วมพูดคุยกันแบบสุภาพแบบเป็นมิตรนะครับทุกวันนี้มวยอันตรายนะครับ จะชี้ตัวชนะชี้ยากมาก ต่อยแปลกๆหลายคู่ที่ราคาแปลกแล้วก็ต่อยไปตามเกม เล่นระวังหน่อยนะครับเล่นเข้าตัวถูกออกตัวบางทุนผมว่าง่ายกว่าเยอะ จะชี้ตัวแพ้ชนะยากมาก ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอดนะครับขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวย นำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ